โอ้โห เพื่อนๆเคยสังเกตกันหรือเปล่าคะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราซื้อมาค่ะ หน้าตาบนซองเนี่ยมันก็ดูน่ากินน่ากินเนาะแต่ว่ามีใครทำแล้วตรงปกแบบนี้บ้างอ้าววันนี้ครีมจะบอกว่าเดี๋ยวครีมนะคะ จะลองทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ออกมาน่ากินแล้วก็ตรงปกแบบนี้มากที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าครีมจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่าไปดูกันเลย อันนี้จะมีใบมะกรูดหนึ่งใบนะคะ เราต้องเอาตรงยอดมัน นี่ค่ะ ได้แล้วหนึ่งอัน ต่อมาเราจะมีตะไคร้สองตอน <laughs> เทคนิคการปอกตะไคร้ของเรานี้ได้มาสมัยตอนที่เรานั้น เป็นลูกมือยาย แล้วเราก็ต้องหั่นเป็นแบบซี่ๆบางๆเหมือนเขา ประมาณเท่านี้นะ ได้แล้วหนึ่งอันนะคะ ต่อไปก็คือมะนาว ดื้อดื้อดื้อ โอ้โหถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวเราลองหั่นอีกรอบหนึ่งนะ มันจะได้สวยๆ ทุกคนต้องเอาให้สุด โอ้โห เหมือนแล้ว เหมือนเปี๊ยบเอาอะไรมันไม่เหมือนอะทำจริง ต่อไปผักชี นี่ซื้อเมื่อวานแล้วลืมเข้าตู้เย็นใช่ไหม <laughs> เห็ดนะคะ ฮึบ โอ้ นี่ เดี๋ยวเราต้องทำลายก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เป็นนักแกะสลักแล้วหนึ่ง อีกหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ทุกคนได้แล้วนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะที่หน้าตาตรงปกหรือเปล่า <laughs> ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองนะคะ นี่เห็นปะครีมทำแบบง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เวลานะ รวมไปถึงอาจจะต้องมีความละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ยิ่งถ้าใครค่ะทำกินแบบนี้ทุกวันค่าไฟต้องท่วมทะลักแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะครีมมีเรื่องราวของฉลากประหยัดไฟมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครีมจะบอกว่าฉลากประหยัดพลังงานค่ะ จะมีด้วยกันสองแบบนะคะ แบบแรกเลยเนี่ยก็คือฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นของการไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะบอกความประหยัดของอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรา แน่นอนว่าเราต้องเลือกเบอร์ห้ากันอยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆสังเกตกันดีๆนะคะ ว่าในเลขห้าเนี่ยมันจะมีดาวกำกับอยู่ค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ดาวเลยนะ ซึ่งถ้ามีดาวตรงนี้นะคะ ก็หมายความว่าอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะ เป็นไปตามการทดสอบประสิทธิภาพการประหยัดไฟค่ะ ได้มาตรฐานผ่านเกณฑ์ตามค่าดาว ถ้าสมมติว่าเครื่องไหนนะคะ ได้มาตรฐาน สาม ดาวก็แปลว่าประหยัดมากๆเลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ค่ะ ไปเป็นเกณฑ์การตัดสินใจเลือกซื้อกันได้นะคะ สองนะคะก็จะเป็นฉลากประหยัดพลังประสิทธิภาพสูงนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของกรมนะคะ พัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานค่ะ ที่เขานะคะจะใช้มาตรฐานค่ะในการทดสอบความสามารถในการประหยัดพลังงานนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มาตรฐานในการประหยัดพลังงานมากขึ้นไปอีกค่ะ มีด้วยกัน สิบเก้า ชนิดนะคะ หนึ่ง เตาแก๊ส สอง เตาแก๊สหัวฟู่ สาม เตารังสีอินฟราเรด สี่ เครื่องดูดสำหรับเตาหุงต้ม ห้า เครื่องทอดแบบน้ำมันท่วม หก ค่ะ ฉนวนใยแก้วกันความร้อนนะคะ เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นกระจก แปด เนี่ย สีทาผนัง เก้า นะคะ ก็จะเป็นหลังคาบ้านค่ะ สิบ นะคะ อิฐมวลเบา สิบเอ็ด ค่ะ เป็นฟิล์มติดกระจกค่ะ สิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ ดีเซลเกษตรค่ะ สิบสาม เครื่องยนต์เบนซินเกษตรนะคะ สิบสี่ นะคะ อุปกรณ์ปรับความเร็วรอบมอเตอร์ค่ะ สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟส สิบหก นะคะ มอเตอร์เหนี่ยวนำเฟสเดียว สิบเจ็ด ค่ะ ปั๊มความร้อน สิบแปด นะคะ เครื่องอัดอากาศ และสุดท้ายนะคะ สิบเก้า เครื่องเชื่อมไฟฟ้าค่ะ ยังไงนะคะ ครีมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด See First ให้ครีมกันด้วยนะ เพื่อนๆ เนี่ยจะได้ไม่พลาดทุกความสนุกที่ครีมจะนำมาฝากในตอนต่อไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย